อนเซปต์วันนี้นะครับกินเที่ยวช็อปนะครับกินที่ตลาดปลา Tsukiji เที่ยวที่ TeamLab Planet นะครับแล้วก็ช็อปที่ตึกม่วง Takeya นะครับชื่อร้านว่า
ซึกิจิคอกเกะเป็นครอกเกะแล้วก็มีราดด้วยครีมเมนไทโกะ
โอ้น่ากินมากๆนะทุกคน สิบโมงยี่สิบสองนะครับทุกท่านแล้วก็คือแถวตอนนี้แบบยาวประมาณจะสามสิบคิวได้แล้วอ่ะแล้วก็เขาก็จะมีคุณเชฟเสื้อขาวไม่รู้เจ้าของร้านหรือเปล่านะเขาก็ออกมาเริ่ม run คิวนะครับโอ้ยังกับอยู่ Impact Arena ทุกคน สุดยอดอันนี้น้ำหมดเลยนะโซน garden มันเป็นแบบต้นไม้ลงมาแล้วเหมือนแบบอยู่ในสวนของเอเดนนะสวยมากเลยตึกม่วงในตำนาน Takeya ลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ จากราคาป้ายทุกคนคือแบบถูกจนแบบว่าไม่น่าจะมีถูกกว่านี้แล้วนะครับถ้าใครหาของฝากก็บอกเลยว่าทั้งขนมเครื่องสำอางคือมาซื้อที่นี่นะครับ สวัสดีครับทุกคนบุ๊กจักรจาก Me and Around นะครับก็วันนี้เราจะมาเริ่มเป็นการพาเที่ยวนะครับในกรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่นนะครับทุกคนก็จะมี plan ไปเที่ยวดังนี้คือพาไปเที่ยวรอบๆเมืองนะจะพาไปเปิดตอนเช้ากันด้วยตลาดปลา Tsukiji นะครับแล้วก็เดี๋ยวตอนบ่ายเรามี plan เป็น Team Lab Planet นะที่เราจองเอาไว้แล้วก็อาจจะพาไปเดินโอไดบะเล็กน้อยแล้วก็จบท้ายด้วยการพาไปเดินช้อปปิ้งนะครับของตึกม่วง Takeya ที่แบบหลายๆคนรู้กันว่าแบบมันเอาแบบไปซื้อขนมของฝากราคาถูกอะไรพวกนี้นะครับ อุ้ยร้านนี้คนแถวยาวมากทุกคนขายเป็น อะไรอ่ะน่าจะแบบว่าปิ้งย่างนะครับ แถวยาวจริงแถวยาวจริง น่ากินมากร้านนี้คือแถวแบบโคตรยาวทุกคนก็คือวกตรงนั้นแล้วไปวกตรงนี้แล้วแบบไปนู่นอีกนะเหมือนจะเป็นแบบต้มตุ๋นอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะน่ากินมากเลย โอ้ยนี่ร้านข้าวปั้นก็คนเยอะทุกคนแล้วคือทุกร้านคือคนเยอะไปหมดเลยมีร้านไหนแบบไม่ต้องต่อคิวบ้าง เป็นยังไงบ้างแล้วครับคุณโบ๊ท
น่ากินไปหมดเลย
เรากำลังเดินทางไปที่ร้านไหนครับ ฮะ
กินคอกเกะ
กินครอกเกะเหรอชื่อร้านว่า
ซึกิจิคอกเกะ
สุกี้คอกเจเป็นเมนูอะไรครับ
เป็นครอกเกะแล้วก็มีราดด้วยครีมเมนไทโกะ
โอ้น่ากินมากๆนะทุกคนเดี๋ยวเราจะไปดูร้านที่แบบโบ๊ทเขาอยากจะไปกินกัน แต่คือระหว่างทางคือแบบ <laughs> ทุกร้านไม่มีร้านไหนไม่มีคนน่ะเอาดีๆคือแบบคนเยอะมากจริงๆคือตลอดทางที่เดินมานะทุกคนแบบไม่ว่าจะเป็นร้านไข่หวานย่างร้านข้าวหน้าปลาดิบร้านข้าวปั้นเลยคือแบบขายได้หมดทุกร้านนะครับแล้วคือคนแบบเยอะมากจีน่าต้องต่อคิวประมาณแบบหนึ่งชั่วโมงถึงสองชั่วโมงแน่ๆเพื่อกินนะครับก็ Tsukiji นี่คือเป็นตลาดมาที่แบบดั้งเดิมมากๆที่เขามาดูแบบการประมูลทูน่ากันนะครับแต่ก็มันมีตลาดปลาอันใหม่แล้วนะเปิดชื่อว่าโทโยสุนะครับอยู่ข้างๆกันเลยประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับทุกคน
ที่แต่ร้านกูไม่มีคิว
ไหน อ๋ออัตลาดวอริอยู่ อันนี้ถึงหน้าร้านแล้วนะครับทุกคนนี่โครเกะที่แบบว่ามี หน้าให้เลือกต่างๆนะครับดูมีแบบหน้าทูน่ามีหน้ากิมจิมีหน้าซีฟู้ดนะครับเดี๋ยวเราถ่ายให้ดูเมนูกันนะทุกคนแต่คือร้านแบบ ที่มีคนนั้นก็คือแถวยาวมากจริงๆนะครับส่วนเมื่อกี้ที่พูดไว้ก็คือโทโยสุคือแบบเพิ่งเปิดใหม่นะเขาย้ายบางร้านไปแล้วแต่ว่าหลายๆร้านที่เป็นแบบร้านดังก็ยังอยู่นะครับเฮ้ยได้เลยเหรอแบบทันทีเลยเหรอ
ได้เลย อ้าวต่อแถวทำไม
อ๋อเหรออ๋อร้านไม่ต้องต่อแถวอาจจะเป็นแบบร้านอร่อยก็ได้ทุกคน
อืม
อิงหุยน่ากินมากนี่คือครีมเมนไทโกะเหรอ
อืม
ล้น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 คือร้านเขาทำเร็วนะทุกคนจริงๆคือแบบมันมีคนกินเยอะนะเดี๋ยวจะเข้าใจผิดว่ามันไม่ใช่ร้านดังนะครับนี่เขาแบบคนยืนอยู่ตรงนี้ประมาณยี่สิบสามสิบคนแต่คือเดินเข้าไปคือเขาแบบยื่นยื่นยื่นเสร็จเลยมันก็เลยรันคิวเร็วมากนะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาดูน้องโบ๊ทถ่ายรูปกันก่อนแล้วเดี๋ยวจะให้น้องโบ๊ทรีวิวให้ดูนะครับว่าโคโรเกะเมนไทโกะนี่แบบว่ามันจะอร่อยขนาดไหนนะครับ
ตอนนี้แล้วอะ
ตอนนี้เป็นเวลาประมาณเก้าโมงนะครับก็คือคนเยอะมากๆทุกคนบางทีบางคนเขามาต่อคิวกันตั้งแต่ตีห้าเลยนะร้านดังที่ Tsukiji Market ถ้าเกิดว่าใครยังไม่เคยมานะครับ แล้วก็เดี๋ยวจากนี้เราจะพาไปต่อแถวร้านเอ่อซูชิไดนะครับเป็นอีกร้านซูชิที่ผมเคยมากินตั้งแต่ประมาณ สองสาม ปีที่แล้วเลยแล้วคืออร่อยมากๆนะร้านนี้ก็ยังอยู่นะครับแล้วก็ร้านเปิดตอนประมาณสิบครึ่งด้วยดังนั้นคือไม่ต้องแบบรีบตื่นมากินตอนเช้ามากแต่คือถ้าเกิดว่าหลังสิบขึ้นไปก็จะเริ่มรันคิวแล้วคิวก็จะค่อนข้างยาวนะครับอันไหนโชว์ให้กล้องหน่อยฝีมือตากล้อง Me and Around นะทุกคน คือหลายคนอาจจะแบบว่าไม่เคยเห็นหน้าตากล้องมาก่อนเดี๋ยวเราให้ดูหน้าตากล้องที่ไปถ่ายมาให้ในหลายๆการรีวิวของเรา เป็นไง มีไส้ไหมครับ
มี
ไส้อะไรอ่ะแกงกะหรี่เหรอ อุ้ยมันดูฮอตมากๆนะ อัดซุย
ไม่รู้อ่ะให้อะไรวะ
เอ้า <laughs> อันนี้มีภาษาไทยด้วยนะครับเขียนว่าบิ๊กยินดีต้อนรับทุกคนแล้วคือแบบราคาดีมากแต่ละจาน ถ้าเป็นไทยคือแบบเป็นพันแน่นอนอ่ะ
เมื่อกี้ดูน่ากินอยู่นะจานละห้าร้อยพันหรือ
อ่า ไอที่เป็นตลับตลับเออแต่ร้านนั้นน่ากินคือถ้าบางร้านที่เขาวางเป็นถ้วยๆอะไรเงี้ยทุกคนสามารถแบบไปกินสดๆเลยก็ได้ให้เป็นซาชิมิหรือว่าบางอันเอาไปให้เขาปรุงย่างไฟอย่างเงี้ยก็ได้เหมือนกันนะครับ
ห้าร้อยพันเออใช่ เออ
แล้วคือในซอยคือแบบนักท่องเที่ยวเยอะมากทุกคนคนไทยอะไรเงี้ยก็แบบเยอะเหมือนกันนะครับเดินสวนไปสวนมาคือแบบถ้าจะเป็นเมืองคนไทยอ่ะแล้วก็มีคนญี่ปุ่นบ้างประปรายนะครับใน Tsukiji นะ แต่คือบางร้านจะแบบแอบราคาแรงอยู่อ่ะ ใช่
หลายร้านเลยแหละ
หลายร้านได้คือแบบต้องเลือกร้านนิดนึงแต่ร้านที่จะพาไปรีวิวซูชิได้อันนี้ราคายังค่อนข้างโอเคนะทุกคนเท่าที่จำได้จะเริ่มแบบเซตละประมาณ สองสามพัน เยนนะครับ เจอแล้วทุกคนร้านอูนิเจ้าดังที่แบบคนไทยไปกินกันเยอะๆนะครับร้านนี้ที่มันจะมี เนี่ยข้าวหน้าอูนิล้นๆนะแล้วก็อันนี้คืออูนิให้เลือกทั้งหมดห้าแบบนะครับราคา หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน เยนได้ทุกคนแต่คือแบบน่ากินสุดๆเลยอ่ะ อันนี้ก็น่ากินอันนี้เซต Emperor สองหมื่น เยน ว้าว แต่ว่าเราไม่มีงบมากพอทุกคนรีวิวอย่างนี้แล้วกัน เท่าไหร่เนี่ย
เขาหนีเลย
สองพันเจ็ดสองพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเยน แต่อันนี้หนึ่งพันสองพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเยนอ๋อโอเค
อร่อย
แต่ฮะประมาณแปดร้อยป่ะเจ็ดร้อยแต่หน้าตาเหมือนที่กินที่สีลมสีลมสี่ร้อยป่ะ
ใช่ ใช่ ไม่แต่ว่าความสดก็คงต่างกันไหมล่ะ
<laughs> อ๋อแต่สีลมก็อร่อยดีอ่ะเวลานี้คนเยอะมาก ขายอะไรอ่ะ เฮ้ยคนเยอะจริงตกใจ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ สิบโมงสิบนะครับทุกคนเรากำลังรีบมุ่งหน้าไปที่ร้านซูชิไดนะครับหรือชื่อเดิมคือ Sushi Dai Honkan นะครับก็อย่างที่บอกว่าร้านเปิดตอน สิบโมงครึ่งนะทุกคนแต่คืออีกยี่สิบนาทีจะเปิดแต่มีคนมารอคิวแล้วข้างหน้าก็ตอนนี้สิบกว่าคิวแล้วนะครับ นึกว่าจะมีแบบแค่ประมาณ หนึ่งถึงสอง คิวเพราะว่าร้านยังไม่เปิดตอนที่เรามาเมื่อประมาณ สองสาม ปีที่แล้วตอนนั้นคือแบบไม่มีคิวเลยนะมาตอน สิบโมงยี่สิบ บาทผมมีคิวที่สองนะครับทุกคนอันนี้จะพาโบ๊ทมาชิมร้านที่เราชอบมากๆนะครับมีรีวิวใน Google คนรีวิวประมาณแบบ สองพัน กว่าคนได้คะแนนดีนะ สี่จุดสี่ ดาวเลยนะครับ ถึงแล้วนี่หน้าร้านนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ สิบโมงยี่สิบสอง นะครับทุกท่านแล้วก็คือแถวตอนนี้แบบยาวประมาณจะสามสิบคิวได้แล้วอ่ะแล้วก็เขาก็จะมีคุณเชฟเสื้อขาวไม่รู้เจ้าของร้านหรือเปล่านะเขาก็ออกมาเริ่มรันคิวนะครับคิดว่าไม่น่าได้เข้ารอบแรกแน่ๆทุกคนเพราะว่าแถวยาวแบบยาวมากจริงๆนะครับไม่รู้จะได้กินกี่โมงขอกินก่อนสักสิบเอ็ดโมงได้ไหมหิวแล้ว อาหารก็จะแบบเป็นเซตๆนะครับทุกคนมีเซต A เซต B ราคาตั้งแต่แบบ สี่พัน ไปจนถึงประมาณ สองพัน เยนได้นะครับ เฮ้ยอ๋อมันแบบมีหน้าภาษาอังกฤษมีหน้าภาษาเกาหลีมีหน้าภาษาญี่ปุ่นด้วย ใช่อยู่หน้าแรกเลยคุณพี่อุ้ยมีอูนี่เก้าร้อยสามสิบเยน คาชิโดกินะครับทุกคนสามารถเลือกได้หนึ่งชิ้นที่เราแบบอะไรก็ได้เอออะที่ไม่รวมอูนิแต่ว่าโอโทโร่ราคาเท่ากันอันนี้ก็คือคุ้มอยู่
เอาภาษาอังกฤษสิ
โอเคเดี๋ยวเราจะมารีวิวกันแต่คือเขาไม่ให้ถ่ายในร้านนะทุกคนเราก็เลย ได้แค่แบบบรรยากาศระหว่างโต๊ะตัวเองนะครับถ้าชั้นล่างเขาจะมีเชฟด้วย ตันตันตันเขาเริ่มทยอยมาเสิร์ฟนะครับเป็นสี่คำแรกก่อนนะทุกคนมีกุ้งมีปลาหมึกแล้วก็มีปลาขาวนะครับ โว้วมีมิโซะด้วยแล้วก็อันนี้เขารวมแบบชาเขียวมาให้แล้วนะครับ อันนี้น่าจะซาบะแล้วก็ เหมือนจะเป็นหอยปีกนก แต่ทำไมสีไม่ใช่สีแดง แล้วก็มีปลาอีกชิ้นนะครับวู มาต่อกันที่อานาโกะนะครับแล้วก็อันนี้โอโทโร่สองชิ้นทุกคนแล้วก็มีแบบ ซูชิโรลคำเล็กๆมาให้นะครับ ว้าวอร่อยทุกอันเลย โอเคนะครับตอนนี้ก็กินเรียบร้อยนะทุกคนกับซูชิไดนะครับอร่อยมากๆทุกคนก็ตกอยู่ที่คนละประมาณ สามพันสี่ร้อยสิบ เยนประมาณนี้นะครับไม่ได้มีบวก วี เอ ที service เพิ่มอะไรเลยนะครับทุกคนแล้วก็จะเห็นว่าข้างหลังคือตอนนี้เวลาประมาณ สิบเอ็ดโมงแล้วแถวยังยาววืดอยู่นู่นนะครับต่อกันอยู่หน้าร้านตรงนั้นนะเดี๋ยวเราจะขึ้นรถบัสแล้วก็เดินทางไปต่อกันที่ Team Lab Planet กันนะครับทุกคนเพื่อไปดูงานไฟที่โด่งดังไปทั่วโลกนะครับ ตอนและข้างหลังของเรานะครับก็คือรถบัสที่เรานั่งมานะทุกคนเป็นเบอร์ห้าสิบสองนะครับนั่งจากตลาด Tsukiji มานะครับใช้เวลาแค่ประมาณสิบนาทีเท่านั้นเองนะแต่ว่ารถมันจะคนเยอะมากๆนะทุกคนเบอร์ห้าสิบสองนะครับถ้าเกิดใครแบบไม่สะดวกหรือว่ามาจากทางอื่นอย่างเงี้ยจริงๆคือตัว Team Lab Planet เนี่ยเขาติดกับสถานีรถไฟเลยนะครับชื่อชินโทโยสุ Station นะครับก็นี่รางรถไฟอยู่ข้างบนนะทุกคนแล้วก็เดินแค่ประมาณแบบร้อยเมตรนิดๆนะก็ถึงแล้วนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันนะครับทุกคนกับคอนเซปต์วันนี้นะครับกินเที่ยวช็อปนะครับกินที่ตลาดปลา Tsukiji เที่ยวที่ Team Lab Planet นะครับแล้วก็ช็อปที่ตึกม่วง Takeya นะครับไปเลยสำหรับที่ Team Lab Planet นะครับทุกคนเพราะว่าคนมันเยอะมากๆนะนะว่าซื้อตั๋วออนไลน์มาก่อนนะครับทุกคนก็จะมีแบบต้องเลือกรอบมาเลยนะครับอันนี้เป็นรอบบ่ายโมงครึ่งนะครับก็ค่าเข้าอยู่ที่ประมาณเก้าร้อยบาทได้นะครับทุกคนจำเป็นเงินเยนรู้สึกประมาณ สามพันสองร้อย เยนนะครับแต่ถ้าเกิดใครซื้อมาทาง Klook เนี่ยมันจะถูกกว่านะแต่คือรอบที่มีให้เลือกอาจจะน้อยกว่าแล้วก็วันที่มีให้เลือกก็น้อยกว่าด้วยนะครับเดี๋ยวข้างในที่นี่เขาจะมีให้ถอดรองเท้าแล้วก็เดินลุยน้ำด้วยนะทุกคนแบบแปลกใหม่มากๆแล้วอาคารที่ดูคือใหญ่มากๆนะเทียบกับที่ฟุกุโอกะ Team Lab Forest ที่ไปมานี่คือแบบดูยิ่งใหญ่สุดๆนะครับ แล้วก็คือทุกที่นะทุกคนต้องต่อแถวอันนี้คือต้นแถวอยู่ตรงโน้นนะแล้วก็ข้างหลังของเราคือมีคิวประมาณแบบสามสิบคิวได้นะครับตอนนี้ ผู้ร่วมชะตากรรมต่อแถวทุกที่เลย Takeya มีคิวปะ <laughs> พอแล้ววันนี้เดี๋ยวเราก็แตะตั๋วตรงนี้แล้วก็เข้าไปข้างในนะครับแรงมากคุณนะ เอาเดินไปเลยคุณโบ๊ท เริ่มมาก็คือเป็นเดินสวนน้ำตกเลยทุกคน อ๋อล้างเท้าก่อนเหรอกลัวเท้าเหม็นเหรอ แล้วก็มีน้ำตกต่อนะครับ อ้าวจบแล้วเหรอ <laughs> ก็คือแค่เดินผ่านน้ำมาแล้วก็กลับมาอยู่ที่ห้องเช็ดเท้านะครับคุณผู้ชมไหนไหนโชว์ผ้าเช็ดเท้าหน่อย <laughs> งง use tower ก็ทิ้งตรงนี้นะครับ
อันนี้เป็นห้องเช็ดเท้ามึง
หรอ <laughs> ห้องเช็ดเฮ้ยห้องนี้นุ่ม เอ้ยพื้นมันนุ่มมากเลยทุกคนอ่ะแต่ว่าก็คือเช็ดเท้าจริงๆเพราะว่า
เออ
<laughs> เป็นพื้นนุ่มๆตลกอ่ะ
ก็เข้ามาต้องล้างเท้าก่อนแล้วก็ต้องมาเช็ดเท้า
<laughs> เออ อุ้ยอุ้ย นี่อ้าว ว้าวทุกคน อ๋อมันเป็นกระจก อ๋อไม่มันไม่ใช่กระจก ห้องนี้คือถือว่าประทับใจมากนะทุกคนเพราะเพดานก็คือขึ้นไปอีกประมาณ สี่ห้า เมตรอะแล้วห้องแบบใหญ่มากเดินวนไปวนมาได้หมดเลยนะครับ เป็นแบบ infinity room มาก เดินวนไปวนมาอยู่ข้างในอยู่หลายรอบมากทุกคนมันงงอ่ะเขาแบบเป็นกระจกไปหมดนะครับ แต่ตอนนี้คือเรากำลังจะไปห้องต่อไปกันแล้วนะ แล้วคือตอนกำลังจะออกจากโซนนะทุกคนมันมีให้เดินลุยน้ำแล้วเป็นน้ำแบบลึกมาก ขึ้นมาเลยแต่ตุ่มอ่ะแล้วแบบว่าแทบจะถึงเข่า
อันนี้แบบน้ำร้อนแบบฆ่าเชื้อ
ฮะเห <laughs> รอ ฆ่าเชื้อด้วยเอ้ยอุ่นนะโอเคนะอันเนี้ยเหมือนออนเซ็นน่ะออนเซ็นเท้าได้สปาเท้า
เออ
เฮ้ยสวยมากเฮ้ยห้องนี้โห ออกกระจก <laughs> โอ้ยยังกับอยู่ Impact Arena ทุกคน สุดยอดอันนี้น้ำหมดเลยนะ จากโซนน้ำเรียบร้อยนะครับทุกคนก็คือจะบอกว่าโซนที่เป็นโซนบ่อปลาคือดีมากแบบสวยมากๆนะเทียบกับแบบงานไฟที่ไปมาแล้วอันนี้คือแบบคุ้มค่าเข้าแค่แบบโซนเดียวคือรู้สึกว่าคุ้มแล้วนะครับแล้วก็ดีตรงที่แบบพอเป็นโซนน้ำปุ๊บเขาจะมีเป็นแบบให้ผ้ามาเช็ดทันทีเลยนะครับทุกคนแบบนี้ แล้วก็ทิ้งผ้าได้เลยไปโซนต่อไปแต่ยังเหลือโซนการ์เด้นกับอีกโซนหนึ่งนะครับ อ่าเอามือเข้าไปตัดอย่างนี้ได้
กระเด็น
<laughs> อันนี้เป็นห้องโดมนะครับทุกคนก็คือฉายเป็นแบบสามร้อยหกสิบองศา รอบๆตัวของเราแล้วก็สามารถ นอนอยู่ตรงนี้ได้อาจจะมองไม่เห็นแต่คือมีคนแบบเนี่ยนอนอยู่เต็มพื้นเลยทุกคน เอออันนี้น้องโบ๊ทนอนอยู่นี่นะครับ ของโซนนี้นะครับทุกคนข้างในมันจะมีไฟอยู่ในนี้ด้วยนะ ถ้าเกิดใครมาแบบช่วงค่ำอย่างเงี้ยมันจะมีเป็นไฟหลากๆสีทุกคนสีแดงสีเขียวสีชมพูสวยมากๆนะครับ ก็อยู่ข้างๆระหว่างโซน Water Garden นะครับ อย่าลืมมานะ พระเจ้าจอทุกคนสวยมาก อันนี้คืออีกโซนหนึ่งที่แบบว่าเห็นในแทบจะโซเชียลทั้งหมดนะครับ โซน garden มันเป็นแบบต้นไม้ลงมาเราเหมือนแบบอยู่ในสวนของเอเดนนะสวยมากเลย ต้นไม้อะไรครับน้องโบ๊ท
นะ
ดอกจำปาเฮ้ยดอกมะลิ
กล้วยไม
ห้รอดอกกล้วยไม้เฮ้ยขยับขึ้นลงได้ด้วยอ่ะ ว้าวว้าวว้าว แล้วมันเป็น open air ด้วยนะครับทุกคนข้างบนมันจะเป็นกระจกใสนะ โซน open air ก็คือมีเสาอยู่หนึ่งอันนะครับทุกคนเสาคันนี้แค่นี้เลย จบแล้วกับ Team Lab Planet Tokyo นะทุกคนถือว่าประทับใจมากๆ เพราะว่าแค่โซน water อันเดียวก็แบบสุดยอดมากๆแล้วนะครับ ยังไงตกลงว่าจะ
ได้หมดเลยเพิ่งไป
อ้าวหมายถึงว่าอยากไปเล่น water อีกรอบหรือเปล่า
ไม่
เอา
พูดเล่นจะไปอีกเหรอ
เอาไม่รู้นะก็พูดจริงแต่ว่าต้องคุ้มเก้าร้อยบาทอะไรอย่างงี้จะไปรู้หรอ พูดจริงพูดเล่นงง ก็จาก Team Lab นะครับทุกคน Team Lab อยู่ตรงนั้นนะ แล้วเราก็เดินตึ๊ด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 มาตรงนี้นะครับทุกคนก็จะมาเจอกับ โทโยสุปาร์คนะครับเป็นหนึ่งส่วนที่ร่มรื่น แล้วก็มีคนญี่ปุ่นเยอะมากๆใครอยากได้บรรยากาศแบบชิลๆอย่างเงี้ยโอเค รวมถึงเมื่อกี้จะบอกว่าตาดาเห็นตรงนั้นไหม ทุกท่านคือเราเดินมาเล่นๆตรงแบบโทโยสุปาร์คนะครับ แล้วมันมีซากุระตอนเดือนมกราคม แบบซากุระจริงๆ ไม่โกหก เป็นตลอดแถบเลยนะแต่ต้นตรงนี้ไปจนถึงแบบ ตรงนู้นนะครับทุกคนเป็นสีชมพู แต่ก็จะออกแบบแห้งๆหน่อยเดี๋ยวให้ดูที่ญี่ปุ่นจับไม่ได้ใช่ไหม นี่นะครับ ไม่รู้พันธุ์อะไรแต่ว่าสวยอ่ะหรือว่าดอกโบตัน แต่เอาเป็นว่าสวยโอเค ทุกคนชมพูมากเลย ถือเป็นบรรยากาศดีๆประจำวัน สวนแบบ
โคเรียโคใจ
สุดๆเลยทุกคนโคเรียโคใจเหรอ
เออ
เคยไปแล้วเหรอ
เฮ้ย
เอออ่ะทุกคนแต่ก็คล้ายกับแม่น้ำฮานจริงๆแต่จะพูดอย่างนี้ไม่ได้นะครับ เพราะว่าเราอยู่ญี่ปุ่นทุกคน โอ้โห โอเคนะ มานั่งช่วงแบบเย็นๆกว่านี้หน่อยละกันแดดนี่ก็เปรี้ยงเกินทุกคน อ่าเนื่องจากว่าตอนนี้เราก็ใช้เวลามาสักพักกับการไปตะลุยกินตลาดปลาแล้วก็ไปเที่ยวที่ Team Lab นะครับ เดี๋ยวเราจะเหลือ Takeya นะครับตึกม่วงทุกคนตอนนี้เป็นเวลาประมาณสามโมงครึ่งไปถึงน่าจะประมาณสี่โมงนะครับ ก็จะมีเวลาพาไปเดินดูของในห้างน้องม่วงเล็กน้อยเพราะว่ามันจะปิดหนึ่งทุ่มนะครับ แล้วก็ถ้าไม่ผิดแผนเหมือนกัน คืนนี้คาดว่าจะได้กินกิวคัตสึโมโตมุระนะครับ ใช้เวลารอคิวน่าจะครึ่งชั่วโมงถึงชั่วโมงหนึ่งโดยประมาณนะครับ ไปกันเลย เราหัวเราะอะไรอยู่คนเดียว
ชอบที่ไม่มีใครกางร่มเลย
เอาแล้วทำไมยังมีแดดอยู่เลยคุณนะ
นี่ล่มแล้ว
อ๋อโอเค ถึงจะมีเออเขาเรียกว่าอะไรถึงจะร่มแต่ไม่ได้แปลว่าไม่มี ยู วี ยังมี ยู วี อยู่
เออ เอาเลย
ทุกคนเราหาเจอแล้วสถานีที่มันเป็นตรงกลางว่างๆอย่างนี้มันคือสถานีโทโยสุนะครับ ก็คือว่ามันจะมีอยู่สองฝั่งใช่ไหมนี่ตรงนั้นกับตรงนี้นะทุกคนแล้วคือตรงกลางตรงเนี้ยมันเป็นเหมือนรางรถไฟที่เขาปิดไว้ ดูดิก็คือสามารถถ่ายคอนเทนต์ประมาณว่าแบบ อุ๊บตกไปในรางรถไฟอย่างนี้ได้ เคยเห็นใน ไอ จี TikTok นะครับ อยู่ที่นี่นะทุกคนโทโยสุ Station นะครับ ไปเร็วน้องโบ๊ทถ่ายคอนเทนต์ไหม
เอาดิ
ถ่ายแบบฟุ๊บกระโดดเข้าไปในรางรถไฟ
เอาดิ
เออแล้วโบ๊ทก็ไปตัดต่อต่อไงแบบ next station Tokyo Tokyo แล้วก็ ตอนตัดมาจาก Team Lab นะครับ เรามาถึงตึกม่วงแล้วทุกคนหรือ Takeya นะครับ ตึกนี้ก็เป็นตึกที่คนไทยเยอะมากๆนะ เพราะว่าคือต่อให้ใครหาไม่เจอจำชื่อ Takeya ไม่ได้แค่พิมพ์ว่าตึกม่วงใน Google Map คือพามาที่นี่ได้นะครับทุกคน เท่าที่ดูราคาจริงๆไม่ได้แบบถูกมากขนาดนั้นนะ เพราะเยลลี่อันนั้นนะมีราคาประมาณ เก้าสิบ เยนที่คัตเอ่อมัตสึโมโตะฮิโยชินะครับที่นี่ราคา หนึ่งร้อยยี่สิบ เยน ในฟังไหมล่ะทุกคนมีภาษาไทยด้วยนะครับสำหรับสินค้า Takeya เอาไปชำระขอภาษี tax free ได้ที่ชั้นสามนะทุกคน ตอนตอน เหมือนใครเป็นแบบแฟนคลับคิทแคทอย่างเงี้ยก็คือมีทุกรสนะทุกคนอารมณ์แบบประมาณดองกี้เลย เฮ้ยสตรอเบอรี่เคลือบช็อกโกแลต white choc น่ากินมาก หรือใครแบบชอบเป็นชากาบี้อันเนี้ยก็อร่อยทุกคนเป็นมันฝรั่งทอดนะ รสชาติเหมือนกับ ที่เป็นห่อใหญ่ๆเลยที่ในสนามบินอันนี้เขาก็จะแยกเป็นรสๆเอาไว้นะครับ อันนั้นจะเป็นจักก้าปอกกะลุแบรนด์เดียวกันนี่แหละ ที่นี่อยู่ที่ สองร้อยสี่สิบเก้า เยนนะครับ อันนี้เป็นแบบโปรของพวก เจ ซี บี กับกรุงศรีนะทุกคนก็คือได้ลดเพิ่มอีก สิบเปอร์เซ็นต์ น่ะปังเกิน คือตลกมากทุกคนคือเพิ่งจะบอกโบ๊ทว่าใครมันจะไปมีบัตรกสิกร เจ ซี บี แล้วคือโบ๊ทมีแล้วมันลดแบบ สิบเปอร์เซ็นต์ tax free แล้วก็ สิบเปอร์เซ็นต์ on top แล้วก็มี สิบเปอร์เซ็นต์ อะไรของมันอีกไม่รู้ทุกคนเดี๋ยวไปดู ยดเยอะมาก อันนี้คือเหมือนได้ลดเกือบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทุกคนของกสิกรลงทะเบียนทางนี้นะครับคราวที่เราจะซื้อเราเลยกลับมาอ่านให้ฟังใหม่อีกรอบ ก็คือเกิน ห้าพัน เยนขึ้นไปลด สิบเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วก็มี tax refund สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สูงสุดเงินคืนอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือแบบลดโคตรเยอะทุกคน โอเคเลยสำหรับบัตรนี้ คือถ้าใครมาญี่ปุ่นกันแดดก็ต้อง Biore นี่แหละทุกคนที่แบบราคาดีนะครับ อันนี้เป็นทาตัวหรือเปล่า ทาหน้า จึง แปดร้อยเก้าสิบเก้า เยน ราคาพอๆกับข้างนอกแหละแต่ถูกกว่านิดนึง ถ้าได้ลดเยอะก็โอเคนะครับ แบบ tax free พวกนี้
คืออันไหน
นี่ไงเจอแล้ว เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า เยน เห็นไหม ปังมากให้ดูทุกคนมันเป็น Light Up Essence อันนี้คือกันแดดทาตัวทาแล้วขาวขึ้นประมาณสองระดับ จริงๆนะไม่เชื่อไปดูได้เอาไปลองไหม ตันตรานตันตานคือทาแล้วขาวเลยเนี่ย อันนี้ก็อร่อยนะครับทุกคน Milky Kiss มันจะแบบอมแล้วมันละลายหนึบๆหน่อยนะ มีรสสตรอเบอรี่ด้วย แล้วก็มีรส original นะครับ หรือใครชอบแบบว่ารวมรสเขามีถุงแบบรวมรสอย่างนี้ด้วย ก็คือซื้ออันเดียวได้ทั้งรสสตรอเบอรี่ได้รสชาเขียว แล้วก็ได้รสพรีเมียมช็อกโกแลตเลย สามสิบ อัน อันนี้น่ากินมากทุกคน มันเป็นแบบเยลลี่รสต่างๆนะครับ มีทั้งรสพีช มีรสสตรอเบอรี่ แล้วก็รสสับปะรด รสส้ม รสเมลอนอย่างเงี้ย มีทุกแบบเลย เมลอนเขียว เมลอนส้ม แล้วก็รสมะนาวนะ เดี๋ยวเราจะเอาไปกินอย่างละรสนะครับทุกคน รสมะม่วงก็มี แล้วราคาโอเคด้วย ถ้าลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือเหลือแค่แบบ ยี่สิบ บาทอะไรประมาณเนี้ย ตอนนี้คือเริ่มหนักมากนะครับทุกคน ขนมเฉยๆ น่าจะประมาณแบบ ห้าหกพัน เยนแล้วอะ แบบว่าซื้อเยอะมาก เยลลี่น่ากินทุกวันเลย จริงๆมีหอยเชลล์ด้วยนะครับ แต่ว่าแบบแพงมากทุกคน แพ็คละพันหนึ่งอะ แพงเกิน ว่าน่าจะได้สักประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน เยนได้ไหม หนึ่งหมื่นสามพัน บวกของโบ๊ทอีก หกพัน หรอ เดี๋ยวมาลุ้นกันทุกคนว่าจะถึงไหม เอามาดูของหน่อย ตัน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  มีอะไรแนะนำบ้างครับ นอกจากขนม
ขนมนี่ไงเอ็กโซโซม
อ๋อ วิมีเอ็กโซโซมเลยเหรอ
ไม่รู้เหมือนกันว่ามัน
ใช้แล้วจะหน้าฉ่ำหน้าวาวเลยใช่ไหม
แล้วก็นี่ที่ผูกเราแนะนำว่าจะแขนจะขาวแบบนี้
เออ อันนี้นะทุกคนใช้แล้วแบบทากันแต่ละขาวในขอดูมาร์คเอ็กโซโซมหน่อยยี่ห้ออะไรครับ ซีซีเบลล่า มันกี่แผ่นอะสามสิบแผ่นเหรอ
สามสิบแผ่น
เท่าไหร่
พันเยน
พันเยนสองร้อยกว่าบาท สองร้อยบาท สามสิบแผ่น แผ่นละหกบาทเหรอ
ไม่รู้เหมือนกันเขาแนะนำในทวิตเตอร์ก็เลยซื้อ
<laughs> เฮ้ย ถูกมากนะ
หยิบมาสองอันหกสิบ แต่คันนี้ก็น่าใช้ได้ทั้งปีละมั้ง
จริง
แต่มันอาจจะเป็นแบบแบบ daily use อะแบบใช้แบบ ใช้แล้ว
นะคุณก็คุณพี่ก็ขยันนวดทุกวันทำไปทุกวัน
ใช้ทุกวันใช้ทุกวัน
เมื่อกี้จาก สามหมื่นสองพัน กว่านะครับ เหลือ สองหมื่นเก้าพัน ทุกคน ซื้อเยอะมาก ปังปุริเย่ อุ้ยลดเหลือแค่ สองหมื่นหกพัน ทุกคน จาก สามหมื่นสองพัน โอ้ย เสร็จสิ้นภารกิจช้อปปิ้งนะครับ ทุกท่าน ถึงก็ไปกินกิวคัตสึโมโตมุระตามที่บอกไว้นะ อ่า และขณะนี้นะครับ มื้อเย็นของเราก็คืออยู่กันที่อุเอโนะนะครับทุกคน อันนี้เป็นถนนเชื่อมระหว่างอุเอโนะกับโอกาชิมาชินะครับ ก็จะมีตลาดอยู่นะ แล้วก็ร้านอาหารแบบร้านยาไทยข้างทางอะไรเงี้ย มันไม่เชิงร้านยาไทยหรอก แต่แบบร้านนั่งกินข้างทางเยอะมากๆนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปที่ร้านที่เรากินประจำเลยของที่นี่ก็คือกิวคัตสึโมโตมุระนะครับ ทุกคนเป็นร้านแบบเมนูอร่อย ซึ่งบอกเลยว่าถ้าใครมาคือแนะนำว่าต้องมากินจริงๆนะทุกคน เพราะว่ามันอร่อยมากๆ เป็นเนื้อย่างที่แบบดีมากจริงๆนี่เริ่มมีแถวมาต่อแล้วนะครับ ตันตะดานตันตะ ตอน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 ได้เป็นโต๊ะนะครับทุกคนนี่ของร้านนี้เขาก็จะมีเป็นหม้อหินแบบนี้มาให้นะเดี๋ยวเขาจะเอาอาหารมาเสิร์ฟแล้วเราก็หยิบไปย่างด้วยตัวเองอย่างนี้ได้นะครับทุกคนจริงๆเขาจะมีเป็นแบบเคาน์เตอร์นั่งอยู่แบบนี้ด้วยนะครับถ้าใครมาคนเดียวนะ ทารานอันนี้คือ portion สำหรับหนึ่งที่นะครับทุกท่านแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครสั่งแบบสองที่จะได้สองชิ้นแบบนั้นเลยนะ หน้าที่ของเราก็คือทำการคีบแบบนี้แล้วก็ สู อุ้ยเสียงคือแบบ ที่สุดมากๆนี่เป็นไงล่ะให้ฟังเสียง โอ้โห อย่าลืมแบบคอยขยันดูด้วยนะทุกคนเดี๋ยวมันจะสุกเกินไป แล้วก็จะมีให้เลือกน้ำจิ้มหลายแบบนะครับอร่อยทุกอันทุกคนจะจิ้มอันนี้ก็ได้หรือว่าจิ้มอย่างนี้หรือว่าใครจะเอามาคลุกกับเมนไทโกะก็ได้นะครับนี่ กินก่อนนะ โกชิโซซามะเดชิตะ อร่อยมากครับทุกคนเรียบร้อยไปกับกิวคัตสึโมโตมุระนะครับก็รวมถึงเป็นการปิดคลิปการเที่ยว หนึ่ง วันในโตเกียววันนี้ด้วยนะครับกับกินเที่ยวช็อปของเรานะครับทุกคน ก็จริงๆคือถ้าเกิดใครแบบอยากจะเดินอุเอโนะต่อเนี่ยที่บอกว่าตลาดตรงเนี้ยกลางคืนก็คือมันมีร้านอาหารเยอะมากเปิดแต่เช้าจนเย็นเลยทุกคนแล้วก็คึกคักมากนะครับไปถึงประมาณ สี่ห้า ทุ่มเลยซื้อของฝากอะไรเงี้ยก็ร้านแท็กฟรีก็มีเยอะแยะมากมายรวมถึงของกินเล่นของหวานอะไรพวกนี้ด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะทุกคน บ๊ายบายกับน้องโบ๊ท
บ๊ายบายครับ
อันยองอาเซโย <laughs>